เฮ้ยไอ้ดีม
อ้าว <laughs>
มายัง
อะไร
Welcome, dear convicts. This is
15 นาที
15 นาที
Killbox, a place where we make your dreams become nightmares.
แล้วมันต้องปิดป่ะ แล้ว แล้วทำไงอ่ะ
มันจะปิด มันน่าจะปิดเองมั้ง
แล้วเราต้องทำไงน่ะ
เดี๋ยวมันปิดเอง รอนี่รอ cover เดี๋ยวพี่ลง มา
I hope you don't die too early and spoil our family telly time.
โอ้ ยตั ดไม่ เป็น
ใช้มีดเหรอ
Rules are simple. You have 15 minutes to acquire as much
ใช่ ใช้มีดมัน สับเร็ว
โอ้ ไม่ทัน
goodies as you can.
ได้ได้ ได้แล้วนี่ฝั่ง
One wrong step, though, and you better start running.
เนี้ย
It's a kill box,
เนี่ยพี่ลงมาแล้ว
not a gift box.
อ้าวลงมาแล้วตายเลย
ได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยเอา เรื่องสวย cover cover ดีม
I see that there are a few of you here.
ปอนอยู่ฝั่ง นู้นปอนอยู่ฝั่งนู้น
We wouldn't want that to get boring,
อันนี้ฝั่งนู้น
ได้ได้ได้
right, audience?
ไม่ไหวนะ
So let's make it more fun,
เห็นท่อบนหัวปะ
shall we?
นั่นแหละ
เห็นเห็น อ้าวเพื่อถ้าเรามาน้อยเวลามันก็เพิ่มขึ้นอีกเหรอ
ใช่
มันก็ประมาณนั้น15
ไม่ถ้าเกิดมาเยอะเวลามันจะน้อยอีกไม่ใช่
เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว
ไม่เวลาลดไปจังมา
เออว่ะทำไมรู้สึกเวลามันลดไวอย่าง
จะ11 นาทีแล้วโคตรไวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตู้สองตัวพอแล้ว ถ้าได้
ไอพี่หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันจะมาเป็นเวฟ ถูกไม่ได้
เอาได้ไง
โอ้โหงัดไม่ไหวว่ะ
ปอนเอาเสื้อนี้ไปใส่ไว้เนี่ยเสื้อกันแทงอ่ะ
ตาย
ไม่ได้ใส่เกราะใช่ปะ
ไอ้เหี้ยลืมไปถุงมือกูตาย
ใช่
เอาเอาไอ้ดิมตายเอา
ไอ้เหี้ยลืมถุงมืองัดมือไปหน่อย
แล้วทำไงอ่ะ
เอาเอาเชี่ยแล้ว
สะเดาะต่อเลยเพื่อน
เอา
Prisoner safety is a standard we care for
เชี่ยแล้ว
เอ๊ะ ถุงมือขาดตอนไหนก็ไม่รู้
deeply in Tech 1. They say the more the merrier.
ปอนไปกันผีไว้กันผีไว้
So
ได้ได้ได้
เอาไอ้เชี่ย
let's make it a party.
ถุงมือหมดอายุ
เชี่ยไหวปะไหวปะ
ไอ้ถุงมือ
ไหวไหวไหว
เปิดน้ำแปดใกล้อยู่
โอ้โห น้ำแปะแต่ก็เอาของไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
โหหรือกูให้กูลองสักไม้สองไม้ไหมล่ะ
เออ ลองดูดิ โหสะเดาะยากจริง
โอ้ยลดไปทีเยอะเลยอ่ะ
มันต้องใช้ถุงมือยางว่าไม่ใช่ถุงมือกันความร้อน
โอ้ยนิดเดียว
ไม่เห็นชื่อแล้ว
ไอ้เฮียจะตาย ไม่ได้ว่ะต้อง
นะ
ขนของออกเท่านั้นละ
เอาเฉพาะของที่อยู่ในตัวนั้นนะ แม่ก็เป่ามาด้วยก็ได้ อุปกรณ์สะดวก
เอาไงอะ
ถอน
ต้องถอน แล้วมึงไม่ได้ดูเลือดตัวเองเหรอ
ไม่ดูมันไม่ขึ้นไง
ให้เราเอาอะไรไปบ้างน่ะ
เพราะ
เราออก
ได้อยู่ตัว
เอาไง มึงเข้ามาแล้วรอหน้าประตู
แป๊บนึงกำลัง
ไอ้เหี้ย และประตูนี้มันทำไงต้องตัดสายไฟเหรอ
ตัดสายไฟ
แล้วข้างในนี่มันคืออะไรอ่ะ
Tick tock,
อยู่หน้าห้องแล้ว
tick tock, tick tock.
ครับ
ตอน
มาอีก
They
เจอผี
แล้ว
say the more the merrier. So let's make it a party.
ถ้าตัด พลาดเอ้า เอาผี
ตัดพลาดเวลา
ไอ้เหี้ย โหกระเพกเลยกูไอ้เหี้ย ปอยเอากระเป๋ามากระเป๋ามา
ตอนไหน
กระเป๋าใส่มือไว้กระเป๋าดีมา
โอเค
ใส่มือไว้ยัง เตรียมออก
30 seconds left.
อันนี้คืออะไรบนหัว
เลเซอร์
At this point, you can either get out or become part of the decor.
เราเดินเข้าไปดิ
Our lasers tend to do that.
เอ้ยเราไม่ค้น ตู้นี้เลยนะ
คนแล้ว
เอา
มี
เอาผ้าพันแผลปะ
แค่เข็มทิศกับอะไร
โอ้ยโอ้โหไข่ควงไข่ควงซีซีแตบอยู่ในตัวนั้นน่ะ
กูเก็บมา หมดแล้วของในเสื้อผ้า
5, 4, 3,
อ๋อ
2, 1.
แกะสัตว์กันความร้อนไม่กันไอ้นี่
อันนี้
ก็กันนี่หว่า
ไหนวะ
มึงใช้จนหมด0%เลยอ่ะ
เออ
มันหมดแล้ว ใช้ต่อไม่ได้
ดีไม่เอาเอ็มตกมา
เกาะ
แล้วเมื่อไหร่เพลงมันจะจบวะเนี่ยกูรำคาญเพลงใช่ไหม
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
ไปงัดไอ้ตู้นี้ดีกว่า
สนับจริงเลย
มงหมวกอะไรเนี่ยมึงใส่ไป
ยาแก้ปวดกูมีวะ ยาแก้ปวด
เออ
ดูในสภาพหมวกกูนะ
ไม่ใช่หมวกศพหมวกมึงไม่ได้เก็บออกมา
นี่อ่ะเนี่ย
ก็เก็บมา
เปล่าไม่ได้เก็บเอามาแค่นี้
ในเวอร์ชันนี้แล้วในเวอร์ชันนี้
หน้ากาก
ดิมแงะตู้นี้ดิตู้ปืนอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีดับเฉย
ไอ้ดูเลือดเลยเนี่ย
เนี่ยไขควง
นี่เจอกล่อง ไอ้กล่องเครื่องมือมันเอาไปไม่ได้วะ
มึงเอาตั๊กแตนมาด้วย
กระสุนแฟร์
M16 เอากลับบ้านดิ
เออกดออกไงอ่ะอ๋อ
กดออกอะไร
เปล่าเพิ่ไปกดงัด
ไปกันตู้นี้เล่นไหมตู้ยา
งัดดีกว่ามั้ง
มันงัด มันงัดไงอ่ะ
ต้องมีอุปกรณ์ไหม
เตรียมพวกกล้วยกับมีดอะไรพวกของไอ้เนี้ยวางไว้ตรงนี้นะกูจะเอาทูบ็อกกลับบ้าน ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เออที่จะ
ที่เราอยู่ที่นี่บาร์เลยอ่ะ
ผ่านเลย
เอาปะ
แบบประสบการณ์
เต็มกระเป๋าเลยอ่ะ
ไหนไหนไอเอาของงัดมาหน่อยเดี๋ยวช่วยดิมงัด เอาไขควงมาหน่อย โอเค ปั๊ม fame point หน่อยเว้ย
เหลืออีกบาร์เลย
ปั๊มหรือรถ
ถ้ามึงขายไม่ได้ก็ลดแหละ
เอาทีเดียว8 วิเอาเรื่องโหฉันไม่มี skill โหแล้วแม็ก M9
M1 M1
เอาเรื่อง6 วิ โหชูริเคน
แสดงว่าเราบังเกอร์ไม่โอเคนะ
ไม่ไหววะ
เอ๊ะกูผันไม่ได้
เรายังไม่ช่ำอ่ะ
เฮ้ยบล็อก ได้บล็อกว่ะ
บล็อกคืออะไร
บล็อกเนี่ย
อ๋อ
เตียงหนึ่งเตียงไหนอะ
ตอนนี้
เตียงเนี้ยเหรอ
ไอ้ตีฟมึง
บอกให้รับ
ไอ้นี่เลยปะ
ฮะ
ตีฟมึง
ติดเลย
skill ตีฟอะ ของมึงไอ้นี่เลยปะ
อยู่งั้นน่ะ
เออ เอานี่มันออกแล้วเหรอ
มันวนเหรอ
เออมันกลับมาทางเดิม
ไม่ดีบังเกอร์วน
โอ้โห แล้วเสียงซอมบี้มันไม่มีชั้นสองเหรอ
หยัดฟ้าเปล่า
ไว้เก็บเดี๋ยวนะกูว่านี่ไง RPK
ไอ้ตู้งั้นมีแค่นี้เหรอ
ไม่มีแผงลอยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ที่กับเสียงบาร์เลย
อันนี้เปิดได้ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ย
เนี่ยแล้วเอเคก็บอกนี้ไม่เดียว ที่ทิ้งไว้อะ
ใกล้พังว่ะ
อะไรนะ
ไม่ก็เก็บมาก็ได้เก็บไว้อยากสูบไว้ซ่อมปืน
เฮ้ย AK เอาไปดิตั้ง 70% ไม่วางไว้ก่อนไง
30% 70%
อันนี้
กะลง
อันนี้แต่
ไม่ค่อย
อ่ะอันนี้ในกระเป๋าเลยอะพิกล็อกอะ เอาปะ
นี่ก็เอาในกระเป๋าใครอะ
เดี๋ยวแล้ว AK เก็บไงอ่ะเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ
เราทิ้งก็ได้อันนั้นนะ
ทิ้งเลยเหรอล็อกอะ
เพราะว่าเอาพวกเราก็ทิ้งก็ได้ เพราะมันได้ใช้แล้ว โอ้ยากำหนดเพื่อนไงมาเนี่ย
ไปงัดยาเล่นปะล่ะ แต่แม่งก็ได้แค่พวกยาแก้ปวดอะไม่น่าคุ้ม เสีย fame point ด้วย เอ้ยนี่ไงชั้นสอง
ไปไม่ได้
นี่ไงชั้นสองข้างบนเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรสู้วะ
เสียงแฟร์มึงมอดไง โอ้ยเชี่ยอีกโคตรยาวโคตรใหญ่ ห้องเกลือ
ไอ้เหี้ยพี่
ปิดบักประตู
เอ้ยโหเสียงผีวอล์กยังอยู่
เฮ้ยนี่ประตูไปไหนอะ เอ้าทำไมเปิดไม่ได้โถ
เออแล้วนี่หยิบกระเป๋าใครมาวะ
ก็ไอดีมมีสองใบไม่ใช่เหรอ
ปุ่มมาสองใบ
เปล่าสิอะไร
สีดำ
มีของปะ
มีแต่พลิกล็อก
ก็เป่าคราฟ
ถ้าพี่เราก็ออกไปได้ก็ได้มัน
ยัดรถไว้ได้ไม่ได้หรอก ไหนๆก็คราฟไปละ
เหมือนมันก็เอาไม่มันก็มาฟาร์มของในบังเกอร์ที่ของได้ใช้
อ๋อเออ มันก็ได้เจอของค่อยทิ้งไง
นี่ทิ้งไว้หมดละข้างล่างอะ
เฮ้ยกาแฟ ดื่มหมด มีตู้ยาปะวะ ไม่มี
เอ๊ะอย่างน้อยเจอไขควงวะ
อะไรนะ
เจอไขควงมัน
ไม่หรอกไอ้เหี้ยครั้งแรก ผมไม่ได้คาดหวังเลยแหละ
ถุงมือไอ้เหี้ย
เนี่ยเดียม ของกูมีห้องแกะ
เออกูก็มี งานเล่น10 ครั้ง เยอะไปวะ เฮ้ยทำไมใส่ถุงมือแล้วยังมีขึ้นอ๋อ เอ๊ะ เออคุ้มว่ะ ไปถ้าไม่งานได้ละเปลือง ไม่ได้กล่องน็อตว่ะ
แจ๋ว เหนื่อย หมดแล้ว
อะไรทางตันนะ
หมดแล้วตัน ฟ้าให้กูทำไม กลับทางไหนนี่อ๋อนี่ไง
เสียงผีว่ะ